ปั๊บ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 อ้าวไม่ทัน เอาไอ้กูโดน
เอ้า
โอ้ยกูตาย
หนีไปหนีหนีหนี หนีแล้วก็รีตัวจะเร็วกว่าเยอะไม่ต้องมานั่งนี่หรอก
มันจะลอกกู
ไปไปเป็นโงคุไป
ฮะกูเล่นสายผลอยู่
อ้าวเหรอ
ว่ากูจะเล่นผลไหมนี่หรือผลสั้นดีวะ
เฮ้ย
ล็อกกูล็อกกูล็อก นี่กูจับทุ่มเอาสามทับสาม
สวย
เอาสามทับสามแล้วเลย
ไอ้ยังก็สามสามแล้วมั้ง
ไอ้ที่ดึงกูเข้า อะไรวะ อะไร เอ้ยไม่โดน ตามระวัง
โอ้กูตายกูตายกูตาย
ตัดอยู่
ยับไฟมันติดโคตรแรง
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ เปิ้ลล่าง อุ้ย
ข้างหลังมึงระวัง
กูโดนล็อกแล้ว อ้าใช้ skill ไม่โดนเขากระจอก กูตายตลอด อ้าวอ้าวอ้าวตีกันคอมกัน
ไม่เนียนไม่เนียน
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เว้ย
โดยแล้วกูโดยแล้วกูโดยแล้วนี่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 แล้วกูไม่พร้อมสู้
ตุ้ม ตัดทุ่ม รันรันไปรันเนอร์ไป เดี๋ยวกู support เอาแค่นั้นได้นะเว้ย
เออ
ไม่นี่เข้ามานี่ ไม่โดน
เออเริ่มเพิ่มแล้ว พร้อมรบพร้อมรบ
น่ะเอานี่ต่อเลยโอ้ยไม่โดนแม่งไปก่อน
อ่ะล็อกแล้ว
นี่อ่ะ เฮ้ยกูโดนใครอ่ะ
เออเอา ไอ้ข้างล่างที่มันเตี้ยๆที่บอกกูตายตลอดอ่ะ แต่ละสาวสามแล้วเอาตัวนี้
เดือดชิปเย้ ใช่แล้ว
เดือดดีเหี้ยไฟแรง
ไปแลบเลยอ่ะ เอา
เออ
มันหมุนตัวหนีกู
ขัด skill กู
เฮ้ย เออช่วยอยู่ ตามระวัง
ขอได้ไหมอ่ะ
ตาม
ตายกูตายกูตาย
เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุกกันให้รีบรีบรีบดีไปรีบตัว
ไอ้เหี้ย มึงเมื่อกี้มึงเห็นเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหม
เห็นปะไม่ไม่มีเลือดเลย
เลือดกูเหลือยี่สิบหกเลือดกูเหลือยี่สิบหก
มันติดดีนะไฟแม่งหมดก่อนนะ
เออ ไอ้เหี้ย
สามร้อยแปดสิบ
หัวใจกูจะแบบ
หัวใจตกที่กระตุ่ม
เงี้ยเลยอ่ะแบบกูคิดว่าแบบจะเสียอีกไหมว่าอะไรเงี้ย อุตส่าห์เจ็ดเจ็ดจุดเจ็ดแปดไอ้เหี้ย อีกประมาณแค่สี่หมื่นอีกอีกประมาณแค่สองหมื่นกูก็ขึ้นแล้ว
เออไม่เสียหรอกอยู่กับใครวะ ชิบหายละ
<laughs>
ปั๊ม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  นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่แต่สามทับสามแล้วอะฆ่าแม่งทิ้งเลย เดี๋ยวพิมพ์ไปน่าสงสาร แต่ตัวแม่งเล็กชิบหาย
ค่าหัวมันหนึ่งจุดสามเองเนี่ย ตายบ่อยคงไม่ใช่เรื่องแปลก
ฮะกูสงสารมันว่ะดูดิเฮียมันมันโดนกูตีจนจนจนมันยืนนิ่งให้ตีแล้วเนี่ยแต่กูไม่ฆ่ามันนะ
ไหนไหน
น่ะ
จากข้าวอ่ะแต่ยังไม่ได้เลยยังไม่เคยได้สักตัวเลยมั้ง
ไม่สงสารมันไงวะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง สงสารทำไมวะไอ้เหี้ย
แม่งน่าสงสารที่หาย
ก็สงสารแหละ ตัวเล็กๆก็มาแต่งตัวเล็กๆใช่ไหมผมก็เลยสงสารมัน แล้วก็โดนฆ่าบ่อยอีกโอ้โห
แล้วกูกูจะเล่นโมจิหรือผลสั่นดีวะ
โมจิอะทำจังหวะก็ดีแถมบัฟมึงก็เยอะมึงก็ตีแรงอีก ก็ ผม
ไป
ผลสั้นมึงมึงแบบทำจังหวะยากเข้าใจไหม
ดูถูกว่ะ หรือจะ
ไอ้พานั่งเบ่งขี้คุยอย่างเงี้ยฮะ
หรือหรือจะกลับไปเล่นสายดาบ
เออน่าสนใจนะ เฮ้ยตัวเล็กจังวะ
แต่สาย แต่สายผลแล้วเราพอช่วยกันได้นะเว้ยแต่แค่เนี้ยโคตรตัวเล็กอะ
ไม่ใช่ไง ตัวโคตรเล็กไอ้เหี้ย
อยากอยากอยากได้แบบเนี้ยอยากแต่งตัวแบบเนี้ย
ต้องใช้งบเยอะอยู่อะถ้าจำได้ประมาณหกเจ็ดร้อยอะ
อืม
ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเกิดซื้อ Robux rate กับสูงๆหน่อยอะ เฮ้ยสายฟ้าไม่ใช่ผลสำแข็งไม่ใช่
ผลจะรียังวะอีกกี่นาทีวะ ยี่สิบนาทีผลรีอ่ะ
ขอค่าหัวหน่อย
หิวหิว ปั๊มหามาแทนดิ
เออมาเล่นกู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 
บัฟมันก็ไม่ได้เยอะนะมันจะแพ้มันเหรอ
เล่นโงคูไอ้สัส
ไม่ ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย มึงยิงทีมันมันก็ไส้ไห่ลแล้วอ่ะ
แล้วแต <laughs> ก็จริงอย่างที่มึงพูดอะ ดูดิ ไส้ไหลของแท้ แต่ร่างแม่งเลยจะได้จบไวๆไม่ต้องทรมานด้วย
ต้องไปหาหัวแคนนี้จะเข้าแคน
ไปหาไม่ได้กูไม่แอดเขาเพื่อเขาเต็ม
เอ้า แล้วที่จะเจอไงอ่ะ
ไปดูไลฟ์อะไปดูไลฟ์
เอออย่าอย่ากูขอ ไอไอดีไอดีไอดีอ่ะ อืมไออันเนี้ยอันเนี้ยไอไอดีลองกูเองกูขายกูขายให้ขายให้น้องไป
อ๋อ เรื่องมันน้อยจังวะ
อะไร
เออเปิดพีพีว่ะ
ใคร แต่พี่ช่วยสังหารนะน้อง
เพื่อสั่งเคราะห์ไอ้สัส
จะได้ จะได้จบเร็วๆอ้าวไม่โดนเสียดายจังฮะ อืม
ไม่ได้เสียดายแล้วนะเสียดายอันตีไอ้เหี้ย
ใช่แล้ว โอ้ย
ถ้าติโดนจะประหยัดเวลากับเดิมเยอะ
บอกตรงๆว่า skill แม่นกูโคตรโคตรไม่มี ความแม่นกูจะไม่มีเลย
กูช่วยส่งเคราะห์ สามทับสาม ข้างบนข้างบน อ่ะลองมึงฆ่ามันดิเย้ยผมฟินิกซ์ด้วย ต้องพิมพ์เฮียเหรอวะ
คำเหม็นเรื่องที่หนึ่ง
เขาไม่เห็นฝึกหัดไอ้เหี้ย เอสวีราฮาร์ฟอร์มาเฮลรับไปเบบี้บุมมัง
รู้ไหมทำไมถึงกูไม่กลับไปเล่นสายดาบไหนฮะ
เออ เล่นสายนี้ก็ดีเลยนะ
ที่กูไม่กลับไปเล่นสายดาบเพราะเพราะมึงไม่ไม่เล่นด้วยไงเพราะว่าไม่มีคนคนช่วยทำจังหวะ
ก็รู้แค่ตอนก็ตอนนี้กูอยากเล่นผลอย่างนี้ไง ผลผ้า
เปิดกูแล้วแม่งเปิดกูแล้ว มันเปิดกูมันเปิดกู
แล้ว
ทำไม่โดนเสียดายจัง
ไอ้เหี้ยดู แม่งต่อยแบบโอลาโอลามูด้ามูด้าไอ้สัส
เฮ้ยคาคาคาไหม คามีแฮกเนี่ยคามีแฮกเนี่ย
ไม่เอาไม่เอามีแฮกสงสารมัน
เออมันบวกมันบวกมาไปดูดิไปดูดิ
เฮ้ยชมดิชม กดรับชมได้ที่ห้องสามค่ะ
เฮ้ยกลางรูมแล้วกลางรูมแล้ว
เย้
เอ้า แล้วทำไมเลือดมีแฮทไม่มีอ่ะอ๋อหาที่สังเกตมองไม่ค่อยเจอ
เออเดี๋ยวไม่ติดไม่ติด เขาน่าจะให้มึงเข้าแบบง่ายๆอ่ะเพราะว่าเขาจะเตะคนที่ค่าหัวน้อยๆออกเว้ยต่ำสุดก็คือ สองจุดห้าศูนย์ อ่ะก็คือต่ำที่หายอ่ะพอมันแบบว่าโดนฆ่าอีกตัวหนึ่งก็เหลือ สองจุดสี่ อะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรมันอยู่ข้างล่างกูวะน่ะ
ฮะ
อ๋อมึงกูมันบิดขี้เกียจเลยเออไอ้สวีดอะฮาคิกูสวยป่ะเลย
ที่สี่อะไรเอ้า
อ่ามีตัวเหลี่ยมแล้วก็เหลี่ยมไม่เหลิกอืม
มันไม่ ช่วยส่งคอมนะ
เอาดิเอาดิคอมนี้โง่จริงๆเลยจะอยากตายไปไหนวะเอ้ยถ้าน้องมึงจะเข้าไปเสือกอ่ะ
มันไม่เสร็จ
จัดเอ้ย
อืม บุมมาบุมมา ไม่ได้
เอเวลา for my hair from a line baby
ปาบ
ว่า
แบบน้ำแบบ
กำลังนั่งร้องเพลงแล้วก็กำลังหาคนที่จะฆ่า
อาบน้ำก่อน
อ่ะ
อาบน้ำก่อน เอ้ยได้ยินไหมเนี่ย เอาเว้ยให้ตอบ
อ๋อ
มันเร็วน้อยมันเร็วน้อยไม่ได้หรอกมันเร็วน้อย
ขึ้น ใจ
ในใจ
เออว่ะเออว่า
ไปแล้วไปอาบน้ำแล้ว
กิน